จัดหนักเต็มคาราเบล บิวกิ้น พีพี ไม่เอาไว้ไล่ฟ้องชาวเน็ตปั่นเมนต์ให้เสื่อมเสีย ต้นสังกัดพีพี กฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ แอนด์ บิวกิ้น เอนเตอร์เทนเมนต์ ได้มอบหมายให้ทนายเจนไพศิษฐ์เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกับกลุ่มผู้ที่ใช้กริยา ถ้อยคำไม่เหมาะสม หยาบคาย และใส่ความต่อศิลปิน พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร และบิวกี้ พุฒิพงศ์ อัศรัตนกูล โดยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้น